สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนำน้องออส Vios นะครับ นำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ ปี ศูนย์แปด นะครับเนี่ยเล่มเอกสารพร้อมนะครับ ไปครับ ชมรอบคันกัน นี่รถสวยๆนะครับ เข้ามาใหม่ๆเลยเมื่อคืน สดๆร้อนๆรถขับดีมากเลยนะครับ วิ่งจี๊ดเลย เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีเลยคันนี้ สภาพสีสันโดยรวมโอเคนะครับ ผมให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อาจจะมีริ้วรอยมากนิดหน่อยเท่านั้น แต่เชื่อเถอะใครได้ไปคันนี้คุ้มมากแน่นอน สวยนะ รอบคัน บอดี้บางเดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ไม่เคยชนหนักนะ รถสวยๆเลย ใครมองหาอยู่นะครับ รถราคาไม่ข้ามแสนนะ จับต้องได้ ผมบอกให้เลยคันนี้ Vios น่าใช้มาก ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ Vios น่ะ ใครที่ใช้ Vios กันอยู่แล้วน่าจะรู้ดีนะครับ ว่า Vios ประหยัดน้ำมันมากนะ เนี่ยสีสันโอเคนะ สะท้อนบ้านยังโอเคอยู่ไม่มีปัญหาครับ ภาษีพรบสิงหาหกแปดนะครับ นี่ฮะ ปีศูนย์แปดนะครับ ตรงรุ่นนะ โอเค ให้ดู เดี๋ยวผมพาไป test สตาร์ทกัน เล่มเอกสารพร้อมนะครับ กุญแจรีโมทปลดล็อก เปิดประตูด้านข้างมานะครับ ด้านข้างสวยนะยังเดิมอยู่นะครับ ส่วนมาก Vios อะน่าใช้ รถมันกระทัดรัดเล็กๆดี อัตราการเร่งดีด้วยครับ เหยียบสนุก ไม่สิ้นเปลืองน้ำมันด้วย test สตาร์ทกัน เสียบกุญแจครั้งแรกนะครับ โอเค ไฟ engine ไฟเครื่องขึ้นโชว์ครบเรียบร้อย สตาร์ท สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ อันนี้ไมล์แท้ๆอยู่ที่ แสนหกนะครับ นี่ไมล์แท้ๆเลยอยู่ที่แสนหก รถโอเค สวยเลยภายในภายในหลังคา test เปิดแอร์ครับ อ่า เปิดแอร์นะครับ นี่ดูรอบไม่มีสวิงนะครับ รอบค้างอยู่ที่หนึ่งพันนะ นี่สตาร์ทตอนเครื่องเย็นๆเลยนะ โอเคเลย น่าใช้ครับ ผมบอกให้คันนี้ ขับนิ่มขับสนุกเลย ช่วงลงช่วงล่างดีมาก ยาง เอ่อ Bridgestone สี่เส้นดอกหนาๆเลย ทางไกลสบายหายห่วง ไปครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน กระจกไฟฟ้าสี่บานนะ นี่ใช้ได้ครบหมด เลื่อนลงได้ครบนะครับ ใช้ได้ครบหมด กดกระจกครับ ปรับไฟฟ้านะครับ อ่า ใช้ได้นะ ดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นเลื่อนออกได้ปกตินะครับ นี่กระจกไฟฟ้าพับใช้ได้ครบทุกจุดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ นี่ฮะดูที่ฝากระโปรงเดิมๆเลยเห็นไหมนี่ โลโก้ มกนะครับมันอยู่เลยโตโยต้ายังอยู่นะ เดิมๆนะครับฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ คันหน้าสวยนะครับนี่เดิมๆเลยครับ นี่เห็นไหม เดิมเป็นฝุ่นจับ <laughs> นี่คันหน้าสวยเดิมนะครับ ด้านหน้า เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะชักออกมาแล้วไม่มีไอไม่มีควันเลยเดินเรียบนะครับแห้งๆเลย สภาพเดิมมากเลยคันนี้ นะครับชมด้านหลังกัน ด้านหลังเปิดท้ายมานะครับนี่ น็อตไม่ขยับเลยเห็นไหม ไม่เคยไขเลยนะหัวน็อตนะ โลโก้โตโยต้านะครับนี่ฝากระโปรงจีบเดิมนะครับ ให้ดูจีบฝากระโปรงได้เลยนะ ด้านข้างซ้ายและขวาสวยนะครับ นี่เห็นไหมมันจะเป็นเอกลักษณ์เลยครับรถถ้าเกิดมันเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นรอยพับจากโรงงานมาจีบแบบนี้นะครับแสดงว่าไม่เคยชนอุบัติเหตุหนักนะถ้าจะชนหนักปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาจะเขาจะโป๊แบบเรียบๆก็จะไม่เห็นรอยพับจีบอย่างนี้นะครับ ลูกยางขอบชิดนะครับ แนบชิดกับกันชน ทางซ้ายและขวาเลยฮะ ด้านหลังโล่งแบบนี้นะครับ เปิดท้ายมา เราจะพาดูอย่างอะไร เอาละนี่ครับ ด้านหลังสวยๆ ชุดสวิตยังอยู่ปกติครบนะครับ อะไรครบ ใครได้ไปคันนี้ผมบอกให้เลยคุ้มมาก ดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงสนใจโทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สอง คิมนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ขึ้นอีกเช่นกันครับ แอดไลน์กดเข้าไปค้นหาเบอร์นะครับ แล้วก็ใส่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สอง ก็จะขึ้นชื่อว่า Wakim เลยนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เล่มทะเบียนผมส่งเอกสารให้ดูได้ครบนะครับ มีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะครับ โดยทีมงานมืออาชีพนะ ท่านใดไม่สะดวก มารับรถด้วยตนเองนะครับ สามารถ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วไทยเลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ